สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รับซื้อขายที่ดินออนไลน์
วันนี้ Nonthaya_p พาเพื่อนๆไปชมที่ดินในราคาเร้าใจกันมากๆ
จะเป็นที่ไหนตามกันมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงพิกัดที่ดินของเรากันแล้ว ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ดินของเราติดถนนสาธารณะทุกแปลง แต่ละแปลงมีขนาดเนื้อที่โดยประมาณ แปดสิบสอง ตารางวา จากที่ดินทั้งหมด หก แปลง ตอนนี้เหลือ สาม แปลงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ราคาพิเศษเอาไปเลยวันนี้ เพียง 80,000 บาท ใครสนใจที่ดินราคาพิเศษแบบนี้ รีบทักกันเข้ามาได้เลย หรือจะโทรมาคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า ห้า เจ็ด สาม หก เก้า ศูนย์ รีบโทรมานะก่อนของจะหมด ที่ดินถูกตาราคาถูกใจต้องเพจรับซื้อขายที่ดินออนไลน์ค่ะ แล้วไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย